คลิปนี้มาดูกันอีกหนึ่ง หนึ่งกล่องนะครับผม หนึ่งกล่อง เดี๋ยว มาดูว่าข้างในกล่องนี้มี หลวงพ่อพัดรุ่นไหนบ้างนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมส่งมา ก็ใกล้หมดแล้วนะครับ ที่สั่งมา โอ้เยอะ เยอะอยู่นะ กล่องนี้สวยแล้วครับผมนะสีน้ำเงินไม่เหมือนไม่เหมือนใครเลยนะ ปกติกล่องที่ส่งมาจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ กล่องนี้นี่ มาแบบแหวกแนวนะสีน้ำเงินเลยนะ อาจจะเป็นอีก อีกที่หนึ่งนะฮะที่ส่งมาอีกบริษัทหนึ่ง โอ้สวยเลย สวยจนแบบทรงนี่สวยมากไม่ไม่อยากแกะเลยนะ นะ เดี๋ยวมาลุ้นดูกันนะครับผมก็ลืมไปแล้วด้านในเป็น หลวงพ่อพัดรุ่นไหนนะฮะ ครับผม แต่ว่าดูแล้วเบานะไม่หนักเลยนะดูแล้ว ไม่รู้ว่ามีกี่องค์ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยนะครับผม ทำมาหลาย อี พี แล้วนะครับก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม นะครับ ถ้าถึงหนึ่งหนึ่งพัน หนึ่งพันไลค์หนึ่งพันคนก็จะ ไลฟ์สดดูนะครับลองไลฟ์ไลฟ์สด ไลฟ์สดดูพระนะครับผม โอ้ตอนนี้ยังยังอีกเยอะนะ อันนี้แค่ร้อยกว่าคนเองนะที่ติดตามนะครับช่วยกันติดช่วยกันกดติดตามนะครับใครที่เข้ามาดูนะครับ พระนี่ดังแน่นอนนะครับนะอนาคต ไม่อนาคตตอนนี้ก็ดังอยู่แล้วนะ อนาคตนี่คือหาหาไม่ได้นะ เหรียญ ขายไปอยู่ต่างประเทศ ครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ ช่วยกดติดตามนะครับผม ไอ ดี ไลน์ ผมก็ ศูนย์ แปด แปด สอง สาม หก สาม ห้า เจ็ด สอง นะใครที่ สนใจนะครับอยากได้พระรุ่นไหนก็ สั่งติดต่อมาได้นะครับผม ผมไปเอาให้มาได้นะฮะ พระสวยๆนะหลวงพ่อพัด มีร้อยกว่ารุ่นนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมว่าข้างในเป็นรุ่นไหนนะครับ ก็ฝากติดตาม เฟซนะครับ เฟซบิ๊กล่ำซำนะครับผม ผมเอาพระเครื่องลงตรงนั้นนะครับ ฝากกด ฝากไปกดถูกใจนะครับผม ฝากติดตามนะครับ เฟซบิ๊กล่ำซำนะฮะ สอง อ๋อรุ่นนี้คือ อ๋อนี่แน่นหนาอยู่ แพ็คติดกล่องเลยครับผมนะสกอตเทปใส กล่องนี้สวยครับผมนะแค่กล่องก็สวย ไม่ต้องพูดถึงพระเลยนะ จะสวยขนาดไหนนะ นี่ครับเขาแพ็คมาอย่างนี้อีก โอ้นี้ ใส่ถุงอย่างดีนะครับผมโหสองชั้น สองสามชั้นนะฮะ นี้น่าจะเป็นรุ่น นะครับรุ่นแรกนะครับผม เหรียญ พญาครุฑท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกนะ คู่บารมีร้อยปีนะ โอ้ด้านด้านหน้าเป็น เดี๋ยวนะมาดูกันเลยครับ จำไม่ค่อยได้แล้วผมโหคันนี้ตลับนี่ยังสวยเลยนะ ด้านหน้าเป็นรูปครุฑนะกระดาษ บอกว่ากระดาษข้างในนี่สามารถเอาไป เอาไปเรียบพลาสติกนะครับเรียบพลาสติก นะ ห้อยคอได้นะครับผมทำเป็นพวงกุญแจ ได้เลยนะเพราะว่ามีรูปหลวงพ่อพัดอยู่ด้านในด้านในนะ โอ้รุ่นนี้สวยเลยครับ แค่ในตลับแค่นอกตลับนะผม อืมนี่ด้านเนี่ยมียันแล้วก็รูปหลวงพ่อนะครับผม นี่ หลวงพ่อพัด ลุ้นลุ้นครับ นี่เป็นเนื้อทอง หน้าเนื้อทองทิพย์นะครับ ทิพย์ทิพย์ซาตินหรือเปล่า โอ้ลงยาพื้นสีเขียวครับสวยเลยข้างหน้าเป็นพญาครุฑนี่ครับอือหือ โอ้สวยนะฮะ สวยเลยนะครับผม อืม แค่ด้านหน้าก็สวยแล้วนะ คือมีสีหลายสีนะครับผมแต่ว่าผมได้สีเขียว แล้วก็อีกองค์หนึ่งเป็นสี เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่งนะครับผมจำไม่ได้แล้วครับว่าเป็นสีอะไรนะน่าจะสีเหลืองครับผมอีกองค์หนึ่งเป็นสีเหลือง ผมได้สีเหลืองกับสีเขียว นะครับมีสี แดงสีน้ำเงินชมพูสีอะไรเงี้ยเยอะนะครับผม น่าสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ นะด้านหน้าเป็นพญาครุฑนะด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ โอ้โห นี่ใส่แบบว่า กันพวกผีปีศาจได้แบบสุดยอดเลยนะ มีมหาอำนาจด้วยนะ นะ ทั้งครุฑทั้งท้าวเวสสุวรรณนะครับผม คือเอาด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังก็ได้นะครับนี่เป็น เป็นเนื้อทอง เรียกว่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะใช่นะ หรือเป็นเนื้อทองอะไรนะ ทองทิพย์ก็ไม่น่าใช่ทอง ทองฝาบาทหรือเปล่า เขียนว่า มหาอำนาจคู่บารมีร้อยปีนะครับผม มหาบารมี มหาอำนาจคู่บารมีร้อยปีมหาบารมีนะ ด้านล่างเป็นราหูมาราหูอมจันทร์นะ ท้าวเวสสุวรรณยืน ยืนบนฐานนะ สวยรุ่นนี้ผมจำไม่ได้ผมเอามาเท่าไหร่ น่าจะประมาณสัก สามสี่ร้อยไม่เกินนี้ครับ ดูด้านดูด้านข้างครับ ด้านข้างก็เป็นแบบ ตัดนะครับ ใช้วิธีการ ปั๊ม นะลงเหรียญ สีเขียว ใจผมอยากได้สีม่วงนะเกิดวันเสาร์นะ ได้สีม่วงจะดีมากนะ แต่ว่าได้สีอะไรก็ไม่ไม่ไม่ ก็ไม่นี่นะไม่สำคัญนะผมขอให้ได้มา ไว้ครอบครอง องค์พญาครุฑนี่สวยมากเลยครับ เด่นเลยครับค่าใส่ เอาไปเลี่ยมนะครับเลี่ยมพระนะครับแขวน แขวนไว้ที่คอนะโอ้โห ห้อยใส่สร้อยนะครับสวยเลยครับนี่ อยากได้มานานแล้วก็เหรียญพญาครุฑ ครับผม หนึ่งองค์ผ่านไป มาดูองค์ที่สองดีกว่านะครับ มาดูองค์ที่สองกันบ้างนะครับ องค์แรก องค์ที่สอง นี้ก็สวยนะครับ องค์นี้ก็สวยนะผมบอกไว้เลยนะครับ คือผมไม่ต้องลุ้นนะครับแต่ว่าให้ ให้พี่ๆลุ้นนะครับ ผมนี่ผมรู้อยู่แล้วว่า เนี่ยลงยาเหลืองนะ องค์นี้เป็นองค์สีเหลือง ที่จริงองค์สีชมพูก็หายากหา อ่าเพราะนั้นมีรู้สึกจะมีพิมพ์เดียวนะผมไม่ได้เนี่ยสีเหลืองเหลืองอลามเลยครับผมนะ เหลืองอลามอย่างกระทองนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะผม นี่ครับ ทองทั้งหมดนะ ดูแบบว่าออกเป็นสีแบบ อย่างกับทองคำนะอย่างกับสีทอง สีทองแบบสวยเลยครับเนี่ยถ้าใส่นี่คือเด่นเลยนะ ถ้าใส่คอนี่คือเด่นเลยนะพระองค์เสียง สีนี้นะ องค์พญาครุฑนะครับผม ดูด้านหลังกันบ้างครับ เนื้อเดียวกันนะครับผม น่าเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ มหาอำนาจคู่บารมีร้อยปีนะ มหาบารมี ด้านล่างเป็นราหูนะครับพระราหู ด้านบนเป็นพระ ท้าวเวสสุวรรณ องค์นี้ก็สวยครับนะ ได้มาบูชา มาไว้กับตัวนะครับ ได้มา สองเหรียญ ก็ดีแล้วนะฮะ ด้านหลังพญาครุฑเป็น เป็นอะไรครับเป็นแบบดวงอาทิตย์เป็นพระอาทิตย์นะฮะ เพราะว่าเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์ เหรียญนี้ก็สวยครับผม รายการที่สามสิบสี่ครับ ใครไม่มีก็ รีบจับจองไว้นะครับ หายากขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นมีใครเอามา ให้บูชาแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว น่าจะหมดแล้ว บางคนก็ได้หลายองค์นะ สีผมได้สีเหลืองกับสีเขียวมา อย่างละองค์นะครับ ได้มาสององค์เลย ครับผม ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิวท้าวเวสสุวรรณนะครับ พระ พญาครุฑนะครับเหรียญพญาครุฑ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ผมสำหรับคลิปนี้ก็ผมฝากไว้แค่นี้นะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ ทั้ง นะครับทั้ง เฟซนะครับเพจ Facebook นะครับ Facebook ก็ Facebook ผมก็ Amnat Thinchavoen นะเป็นภาษาอังกฤษนะ ไอ ดี ไลน์ผมก็มีนะผมลงไว้ให้นะข้อมูล ติดต่อนะ แล้วก็ฝาก ช่อง YouTube นะครับผม Big Survey นะครับช่องนี้นะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งคือ ซุ้มอาชาพม่าแพร่นะครับอีกอีก อีกช่องทางหนึ่งนะครับใน YouTube นะครับ ก็จะเป็นการ ผมก็ขายไก่นะผมขายไก่ชนในนั้น แล้วก็น้ำพริกนะครับผมน้ำพริกน้ำย้อยใน ติดตามใน Facebook นะครับน้ำพริกน้ำย้อยแม่สมเพียรนะ เข้าไปใครอยากได้ไปสั่งได้นะครับ เป็นน้ำพริกแบบกินกับขนมจีนนะ ทานกับขนมจีนนะ นะ ฝากทุกช่องช่องทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ ฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ